หากพูดถึงเพลงดังอย่างจอนนี่ที่รัก นักรบนิรนามหรือเจอแน่ ถ้าหากใครยังจำได้รับรองว่าทุกท่านจะต้องนึกถึงนักร้องสาวมาดเท่ผมสั้นอย่างแน่นอน เพราะสมัยก่อนนั้น เพลงเหล่านี้ถือว่าดังมากๆในยุคหนึ่งเลยทีเดียว แน่นอนว่านักร้องสาวมาดเท่ผมสั้น เจ้าของเพลงเหล่านั้นก็คือ คุณบุษบาอธิษฐานนั่นเอง แน่นอนครับ วันนี้ทางแอดจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับประวัติคร่าวๆของคุณบุษบาอธิษฐานกันนะครับ บุษบาอธิษฐานมีชื่อจริงว่าละเอียดชารีพา มีชื่อเล่นว่าอ้อม เป็นชาวจังหวัดพิจิตรโดยกำเนิด เป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 4 คน โดยพื้นเพเดิมเป็นคนบ้านคลองเดือ ตำบลเขาทราย อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร โดยส่วนตัวเป็นคนที่ชื่นชอบในการร้องเพลง และได้ผ่านการประกวดร้องเพลงหลายๆที่ จนกระทั่งนางฝ้ายสุวิเศษ ผู้เป็นยายของบุษบา ได้เห็นแววในการเป็นนักร้อง จึงช่วยสนับสนุนเธอในการเข้าวงการลูกทุ่ง บุษบาอธิษฐานเข้าสู่วงการลูกทุ่งเมื่ออายุได้ 17 ปี จากการแนะนำของครูเพลงอย่างอาจารย์ชลธีทานทอง และอดีตนักร้องดังนายห้างพนมนพพร และได้ใช้ชื่อในวงการเพลงว่าบุษบาอธิษฐาน โดยคาดว่ามีที่มาจากวรรณคดีอิเหนาในเรื่องของนางบุษบาเสียงเทียนนั่นเอง เส้นทางชีวิตของบุษบาอธิษฐานไม่ได้มีรายละเอียดมากมายในหน้าข่าวสารวงการบันเทิง รู้แต่เพียงว่าเธอเป็นบุคคลมาจากจังหวัดพิจิตร ซึ่งมีนักร้องดังอย่างสันติดวงสว่าง และยอดรักสลักใจ ก็เกิดที่จังหวัดนี้ด้วยเช่นกัน โดยในปีพุทธศักราช 2527 บุษบาอธิษฐานได้ออกผลงานอัลบั้มชุดแรกชื่อ สาวนครชัยศรี ในสังกัด A-Idea หรือนพพรโปรโมชั่นในขณะนั้น โดยมีเพลงดังในชุดก็คือสาวนครชัยศรี สาวนาหาแฟนเป็นเพลงเปิดตัว ถือได้ว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ฟัง แต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักในวงการเพลงลูกทุ่ง จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2529 บุษบาอธิษฐานได้ออกอัลบั้มท้ารัก โดยเพลงอัลบั้มชุดนี้เป็นการร้องเพลงสไตล์สนุกสนาน และเป็นชุดที่สร้างชื่อเสียงให้กับบุษบาอธิษฐานเป็นอย่างมาก และเป็นตัวตนที่แท้จริงของเธอที่เหมาะกับการร้องเพลงเร็ว จึงทำให้ชื่อของเธอนั้นกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นในวงการเพลงลูกทุ่งไทย โดยมีเพลงดังในชุดเช่น ท้ารัก ชอบคนมีตังค์ โอ้โห บางกอก หนีรัก เห็นแวบเดียว ในปี 2529 นี้เองบุษบาอธิษฐานก็ได้ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตครั้งแรก เช่นคอนเสิร์ตติดแอร์ คอนเสิร์ตการกุศลเพื่อเยาวชนในชุมชนแออัดเป็นต้น ซึ่งเพลงท้ารักถือเป็นหนึ่งในเพลงประจำตัวของเธอไปเลยทีเดียว และในปีพุทธศักราช 2530 บุษบาอธิษฐานได้ออกผลงานถึง2ชุดด้วยกันนั่นก็คือ ชุดที่ 3 ชุดยิ้มรับคุณ มีเพลงดังอาทิ ยิ้มรับคุณ ร้องแก้เพลงยิ้มให้คุณของคุณยอดรักสลักใจ สนคนหัวล้าน อย่าลืมป้าลืมลุง ได้ไม่ดีดีไม่ได้ เดี๋ยวเด้ และอัลบั้มชุดที่ 4 รักกันไม่ได้ มีเพลงดังอาทิ รักกันไม่ได้ คนรอบจัด นักรบนิรนาม ชอบลืม เจอแน่ ซึ่งเพลงเจอแน่นี้เป็นเพลงร้องแก้กับคุณยอดรักสลักใจ และผลงานอัลบั้มชุดนี้ส่งผลให้บุษบาอธิษฐานก้าวขึ้นมาเป็นนักร้องแถวหน้าของวงการเพลงลูกทุ่งไทยได้อีกคนหนึ่ง และอัลบั้มนี้ถือได้ว่าดังมากทำให้คนรู้จักเธอมากยิ่งขึ้น และเพลงติดหูหลายเพลงอาทิ นักรบนิรนาม เจอแน่ ด้วยบุคลิกเท่ๆ มาดเข้มดุดันของเธอนั่นเอง และในปีพุทธศักราช 2531 บุษบาอธิษฐานได้ออกผลงานถึง2ชุดด้วยกัน นั่นก็คืออัลบั้มชุดที่ 5 จีบสาว มีเพลงดังเช่น จีบสาว เอาอย่างผี สมควรตัดใจ เอ๊ะเอ๊ะ เลือกไม่ถูกเป็นต้น และอัลบั้มชุดที่ 6 จอนนี่ที่รัก มีเพลงดังเช่น จอนนี่ที่รัก อยากกอดต้องกล้า รักจริงหรือหลอก รักต้องจากใจ ชักจะรักนิดๆ แรกพบ และอัลบั้มชุดนี้ถือได้ว่าเป็นชุดที่ประสบความสำเร็จอย่างมากของบุษบาอธิษฐาน โดยเฉพาะเพลงจอนนี่ที่รัก ซึ่งเป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงอย่างสูงสุดของเธอ และถือได้ว่าเป็นเพลงประจำตัวของเธอไปเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากพูดถึงบุษบาอธิษฐานแล้วก็ทุกคนจะต้องนึกถึงเพลงจอนนี่ที่รัก และบุษบาอธิษฐานได้ออกอัลบั้มติดต่อกันเรื่อยมาอีกหลายอัลบั้ม รวมทั้งอัลบั้มพิเศษเช่น อัลบั้มพิเศษอนุสรณ์แด่พุ่มพวงดวงจันทร์ ในปีพุทธศักราช 2535 และมีคอนเสิร์ตเรื่อยๆมาหลายครั้ง จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2538 บุษบาอธิษฐานได้ออกอัลบั้มชุดที่ 12 ความช้ำจำแม่น ซึ่งเป็นอัลบั้มชุดสุดท้ายในค่าย A Idea ก่อนที่เธอจะตรวจพบว่าเธอเป็นโรคภูมิแพ้ จึงได้พักการทำเพลงไปนานถึง 2 ปี ก่อนจะหวนกลับมาอีกครั้งในสังกัดนพพรซิลเวอร์โกลในปีพุทธศักราช 2541 ในสังกัดนี้บุษบาได้ออกอัลบั้ม2ชุดด้วยกันคือ ปัดฝุ่นรุ่นพิเศษ 2 พุทธศักราช 2541 และบุษบาลีลาใหม่ ปีพุทธศักราช 2543 ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งปอดในปีพุทธศักราช 2544 ด้วยวัยเพียง 34 ปีเท่านั้น หลังจากนั้นมีนักร้องดังอาทิแมงปอชนทิชา ยุยญาติเยอะ และนักร้องท่านอื่นๆ ได้นำบทเพลงของบุษบาอธิษฐานมาขับร้องใหม่ในภายหลังอีกหลายท่านด้วยกัน สำหรับสาเหตุการจากไปของคุณบุษบาอธิษฐานนั้น เมื่อช่วงสายของวันที่ 18 กันยายน ปีพุทธศักราช 2544 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บุษบาอธิษฐาน นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ได้เสียชีวิตอย่างสงบที่ห้อง 506 โรงพยาบาลบางโพ หลังเข้ารักษาโรคมะเร็งในปอดมานานร่วม1 เดือน ท่ามกลางความเศร้าสลดของญาติพี่น้อง และคนในวงการเพลงลูกทุ่ง ด้านนายเสริมเวชช่วงยันยง อดีตนักร้องวงรอยัลสไปร์และนักจัดรายการวิทยุลูกทุ่งเล่าว่า บุษบาอธิษฐานล้มป่วยมานานจนญาติต้องนำส่งโรงพยาบาล และนายเคนสองแควนักจัดรายการวิทยุคลื่นลูกทุ่ง FM กล่าวว่า เดิม บุษบาอธิษฐานป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ ภายหลังถึงมารู้ว่าถูกโรคมะเร็งรุมเร้าจนต้องเข้านอนโรงพยาบาล สาเหตุที่คนในวงการส่วนใหญ่ไม่ทราบการล้มป่วยของนักร้องสาว เนื่องจากบุษบาอธิษฐานนั้น เป็นคนที่เกรงใจคน ไม่ยอมเอ่ยปากบอกใคร เพราะไม่อยากให้เป็นห่วง และไม่ต้องการรบกวนใคร ตามปกติแล้ว บุษบาอธิษฐาน เป็นคนสนุกสนานร่าเริง พลอยทำให้คนรอบข้าง มีความสุขและสนุกสนานไปด้วยตลอดเวลา สำหรับบุษบาอธิษฐานนั้น ได้ออกอัลบั้มหลายชุดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 จนถึงปีพุทธศักราช 2539 และได้อำลาวงการไปชั่วคราวเนื่องจากป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2541 เธอได้หวนกลับมาสู่วงการอีกครั้งในสังกัดนพพรซิลเวอร์โกลด์ของคุณพนมนพพร และออกอัลบั้มชุดปัดฝุ่นรุ่นพิเศษ 2 เป็นการรวมเพลงดังอดีตของคุณบุษบาที่เคยขับร้องจากหลายๆอัลบั้มนำมาร้องใหม่ และทำดนตรีขึ้นมาใหม่ และในปีพุทธศักราช 2543 ได้ออกอัลบั้มชุดบุษบาลีลาใหม่ โดยเปลี่ยนสไตล์จากการร้องเพลงเร็วมาเป็นเพลงช้า ออกเดินสายเล่นคอนเสิร์ตไปทั่วประเทศจนไม่มีเวลาพักผ่อน ภายหลังล้มป่วยหนัก จนต้องเข้าโรงพยาบาลและเสียชีวิตในที่สุด สำหรับศพของคุณบุษบาอธิษฐานนั้นญาติได้นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเซิงหวายย่านบางซื่อกรุงเทพมหานคร โดยได้ทำพิธีสวดพระอภิธรรม ในวันที่ 19 กันยายน ปีพุทธศักราช 2544 และได้ทำพิธีฌาปนกิจในวันที่ 23 กันยายน ปีพุทธศักราช 2544 หลังจากนั้นจึงได้นำอัฐิของบุษบาอธิษฐานไปไว้ที่บ้านเกิดของเธอ ณ วัดวังแดง ตำบลเขาทราย อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร โดยผลงานของบุษบาอธิษฐานมีดังนี้ ปีพุทธศักราช 2528 ถึงปีพุทธศักราช 2538 สังกัด A Idea หรือนพพรโปรโมชั่น อัลบั้มชุดที่ 1 สาวนครชัยศรี พุทธศักราช 2528 มีเพลงดังสาวนครชัยศรี แมงปอชนทิชานำไปร้องใหม่อัลบั้มหนูกลัวตุ๊กแก่ สาวนาหาแฟน สาลี่คณิษฐานำไปร้องใหม่อัลบั้มชแวบมาสักนิด สาวบ้านนอก สาลี่คณิษฐานำไปร้องใหม่อัลบั้มปิดทองย่าโม อัลบั้มชุดที่ 2 ท้ารัก ปีพุทธศักราช 2529 ชอบคนมีตัง แมงปอชนทิชาและยุยัดเยอะนำไปร้องใหม่ โอ้โหบางกอก แมงปอชนทิชานำไปร้องใหม่ ท้ารัก แมงปอชนทิชาและยุยัดเยอะนำไปร้องใหม่ หนีรัก นิชาดารินนำไปขับร้องใหม่ เห็นแวบเดียว เพ็ญพักพวงทองนำไปร้องใหม่ อัลบั้มชุดที่ 3 ยิ้มรับคุณ ปีพุทธศักราช 2530 ยิ้มรับคุณ ยอดรักสลักใจร้องแก้ด้วยเพลงยิ้มให้คุณ ในอัลบั้มยิ้มให้คุณ ปีพุทธศักราช 2530 เดี๋ยวเลี้ย ยุยญาติเยอะนำไปร้องใหม่ ได้ไม่ดีดีไม่ได้ ยุยญาติเยอะนำไปขับร้องใหม่ อัลบั้มชุดที่ 4 รักกันไม่ได้ ปีพุทธศักราช 2530 มันเก่าไป นิชาดารินนำไปร้องใหม่ เจอแน่ เป็นเพลงร้องแก้เอาแน่ของคุณยอดรักสลักใจในอัลบั้มเอาแน่ คนรอบจัด ต้นฉบับสดสีพรหมเสกสรร นักรบนิรนาม ต้นฉบับคือดาวใต้เมืองตรัง ชื่อเพลงสุภาพบุรุษนิรนาม แมงปอชนทิชาได้นำไปขับร้องใหม่อีกที อัลบั้มชุดที่ 5 จีบสาว ปีพุทธศักราช 2531 สมควรตัดใจ ร้องแก้เพลงสมควรตายยอดรักสลักใจ ในอัลบั้มดูใจจันทร์ อัลบั้มชุดที่ 6 จอนนี่ที่รัก ปีพุทธศักราช 2531 เพลงจอนนี่ที่รัก แมงปอชนทิชานำไปร้องใหม่ และใช้ชื่ออัลบั้มเดียวกันกับชุดนี้ อัศวินสีทองนำไปร้องแก้ใหม่ภายหลังชื่อจูลี่น่ารัก อยากกอดต้องกล้า ยุยญาติเยอะนำไปร้องใหม่ ในอัลบั้มยุ้ยเป็นสาวแล้วชุดที่ 5 และแมงปอชนทิชานำไปร้องใหม่ ในอัลบั้มสาว 16 อัลบั้ม 7 ไม่รักอย่าหลอกปีพุทธศักราช 2532 มีเพลงดังอาทิไม่รักอย่าหลอก ตรงนี้ตรงนี้ร้องแก้เพลงตรงไหนตรงไหนของคุณอัศวินสีทองในอัลบั้มปีทองสาวไทย อัลบั้มชุดที่ 8 หนุ่มคอนโด ปีพุทธศักราช 2533 จริงจักจริงใจธิดาดวงดาวนำไปขับร้องใหม่ เปลี่ยนชื่อเพลงเป็น หุ้นรักหุ้นลวง วันแรกเจอเลยยุยยัดเยอะนำไปขับร้องใหม่ เสียหายหลายแสน ดาวมยุรีนำไปร้องใหม่เปลี่ยนชื่อเพลงเป็น ได้เสีย อัลบั้มชุดที่ 9 คนใจร้าย ปีพุทธศักราช 2535 มีเพลงฉันรักพี่ยุ่น อาภาพรนครสวรรค์นำไปขับร้องใหม่ วันแรกเจอเลยจากอัลบั้มหนุ่มคอนโด ไม่บอกไม่รู้จากอัลบั้มหนุ่มคอนโด อีกนิดเดียว จากอัลบั้มไม่รักอย่าหลอก ความหวังใหม่ ซาลิน่าลินดาพันธ์นำไปขับร้องใหม่ และอัลบั้มชุดพิเศษ อนุสรณ์แด่พุ่มพวงดวงจันทร์ ปีพุทธศักราช 2535 มีเพลงนัดพบหน้าอำเภอ สาวนาสั่งแฟน อนิจจาทิ้งเจอ อายแสงนีออน พี่ไปดูหนูไปด้วย ดาวเรืองดาวโรย กระแสเข้ามาสิ อื้อหือหล่อจัง ห่างหน่อยถอยนิด นอนฟังเครื่องไฟ ผู้ชายในฝัน สยามเมืองยิ้ม โดยทั้งหมดต้นฉบับโดยคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ อัลบั้มชุดที่ 11 แค่ครั้ง ปีพุทธศักราช 2536 มีเพลงไม่ต้องลองรักเลย ยุยญาติเยอะนำไปขับร้องใหม่ เต็มเหนียว ยุยญาติเยอะนำไปขับร้องใหม่ อัลบั้มชุดที่ 11 หุ่นชวนฝัน ปีพุทธศักราช 2537 รักซ้อนรัก โดยต้นฉบับคือธานินอินทรเทพ รักคนหล่อ ง้อคนรวย ต้นฉบับคือทิพวรรณแก้วจันทร์ คิดถึงป่า น้ำตาหยดสุดท้าย อัลบั้มชุดที่ 12 ความช้ำจำแม่น ปีพุทธศักราช 2538 ความหวังใหม่จากอัลบั้มคนใจร้าย ลำบากใจจากอัลบั้มคนใจร้าย ฉันรักพี่ยุ่นจากอัลบั้มคนใจร้าย กลับเช้าเลยจากอัลบั้มคนใจร้าย เฉยฉิบจากอัลบั้มคนใจร้าย และออกผลงานในสังกัดนพพรซิลเวอร์โกลในอัลบั้มปัดฝุ่นรุ่นพิเศษ 2 ปีพุทธศักราช 2541 มีเพลงดังนี้ ท้ารัก ดนตรีใหม่จากต้นฉบับอัลบั้มท้ารัก จอนนี่ที่รักดนตรีใหม่จากต้นฉบับอัลบั้มจอนนี่ที่รัก ตรงนี้ตรงนี้ เพลงต้นฉบับจากอัลบั้มไม่รักอย่าหลอก ชอบคนมีตังค์ดนตรีใหม่จากต้นฉบับอัลบั้มท้ารัก สาวนครชัยศรีทำดนตรีใหม่จากต้นฉบับอัลบั้มสาวนครชัยศรี นักรบนิรนาม เพลงต้นฉบับจากอัลบั้มรักกันไม่ได้ วันแรกเจอเลย เพลงต้นฉบับจากอัลบั้มหนุ่มคอนโด เจอแน่ ทำดนตรีใหม่จากต้นฉบับอัลบั้มรักกันไม่ได้ ไม่รักอย่าหลอกเพลงต้นฉบับจากอัลบั้มไม่รักอย่าหลอก อย่าลืมป้าลืมลุง ดนตรีใหม่จากต้นฉบับอัลบั้มยิ้มรับคุณ อยากกอดต้องกล้าดนตรีใหม่จากต้นฉบับอัลบั้มจอนนี่ที่รัก โอ้โหบางกอกดนตรีใหม่จากต้นฉบับอัลบั้มท้ารัก รักคนหล่อง้อคนรวยเพลงต้นฉบับจากอัลบั้มคนใจร้ายแค่ครั้งเพลงต้นฉบับจากอัลบั้มแค่ครั้ง หนุ่มคอนโดเพลงต้นฉบับจากอัลบั้มหนุ่มคอนโด ขอให้ผู้หญิงบ้างเพลงต้นฉบับจากอัลบั้มยิ้มรับคุณ และอัลบั้มชุดที่13บุษบาลีลาใหม่ เมื่อวันที่19มีนาคม ปีพุทธศักราช2543มีเพลงดังนี้ปวดหัวตึบแฟนเพื่อนแมงปอชนทิชานำไปขับร้องใหม่ หลอกฉันทำไม ดวงหนอดวง รับจ้างเป็นแฟน บังเอิญ อัลบั้มที่สุดสุดท้าย1ธันวาคมปีพุทธศักราช2544แฟนเพื่อนบุษบาลีลาใหม่ ปวดหัวตึบบุษบาลีลาใหม่ ดวงหนอดวงบุษบาลีลาใหม่ บังเอิญบุษบาลีลาใหม่ หาตึงบุษบาลีลาใหม่ รับจ้างเป็นแฟนบุษบาลีลาใหม่ จอนนี่ที่รักปัดฝุ่นรุ่นพิเศษชุดที่2ท้ารักปัดฝุ่นรุ่นพิเศษชุดที่2โอ้โหบางกอกปัดฝุ่นรุ่นพิเศษชุดที่2ชอบคนมีตังค์ ปัดฝุ่นรุ่นพิเศษชุดที่2อยากกอดต้องกล้าปัดฝุ่นรุ่นพิเศษชุดที่2อย่าลืมป้าลืมลุงปัดฝุ่นรุ่นพิเศษชุดที่2นับถึงตอนนี้ถึงแม้คุณบุษบาอธิษฐานจะจากเราไปแล้วกว่า24ปี เมื่อวันที่18กันยายนปีพุทธศักราช2544แต่ทว่าผลงานเพลงของเธอนั้นแฟนๆยังจำได้เสมอและคิดถึงเธอตลอดเวลา ทางแอดเลยขอร่วมอำลาอาลัยจากการจากไปของบุษบาอธิษฐาน และรำลึกถึงผลงานเพลงของเธออย่างไม่เคยลืม สาวมาเทผมสั้นเจ้าของเพลงดังมากมายคนนี้จะอยู่ในใจแฟนเพลงตลอดไป บุษบา อธิษฐาน ขอขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดีย